ร้อยสามสิบสามจุดสองศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ลดลง หนึ่งดอลลาร์หกสิบเซนต์ค่ะ ส่วนทองคำในประเทศจากสมาคมผู้ค้าทองคำนะคะ วันนี้ค่ะปรับเพิ่มขึ้นลดลงทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ โดยรวมแล้วปรับลดลงบาทละ สองร้อย บาทนะคะ โดยทองรูปพรรณรับซื้อที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ ขายออกที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทองคำแท่งนะคะ รับซื้อที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขายออกที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เช่นเคยค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการแบบนี้นะคะ เราจะมาต่อสายพูดคุยกับนักวิเคราะห์ทองคำค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฐิภา
ค่ะคุณสันติราสวัสดีค่ะ
ค่ะ ราคาทองคำเหมือนจะปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วนะคะ แบบนี้เกิดจากแรงกดดันอะไรคะ
ค่ะก็มีการย่อตัวลงมาในเรื่องของราคาทองคำเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้ลงไปทำจุดต่ำสุดระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะก็ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องจากเมื่อคืนนี้ด้วยเมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลขของทางสหรัฐอเมริกาก็คือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาดีขึ้นนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลยทำให้เกิดแรงกดดันของราคาทองคำเองก็มีการปรับตัวลดลงมาวันนี้แนะนำให้นักลงทุนตามในเรื่องของข่าวที่จะมีออกมาวันนี้ตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ซึ่งถือว่าค่อนข้างสำคัญทีเดียวนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรอาจจะต้องติดตามมาอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเลขจะออกมาเป็นผลบวกหรือว่าลบกับราคาทองคำนะคะเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาวันพุธเองตัวเลขของสหรัฐอเมริกาส่งผลบวกทำให้ราคาทองคำขึ้นพอมาเป็นวันพฤหัสส่งผลลบทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงแล้วก็ตัวเลขคืนนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญถือว่าเป็นตัวเลขใหญ่ทีเดียวค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ แล้วในส่วนของผลการประชุมของยุโรปล่ะคะ ตรงนี้เนี่ยส่งผลต่อราคาทองคำไหมคะ
ไม่มากค่ะที่ส่งผลน่าจะเป็นในตัวเลขของฝั่งสหรัฐอเมริกามากกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โดยที่ในคืนนี้นะคะผลเดียวเรามองว่าโอกาสการเบี่ยงตัวของราคาทองคำเนี่ยน่าจะได้เห็นจนถึงบวกลบประมาณสักสามสิบเหรียญได้โดยที่แนวต้านด้านบนจะอยู่ที่ระดับประมาณ
อืมค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็แนวรับจะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เลยทีเดียว
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสและกรีซในรอบที่สองในวันที่หกนี้ล่ะคะ จะส่งผลต่อราคาทองคำบ้างไหมคะ
อาจจะต้องติดตามบ้างนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะมีในเรื่องของการที่กระทบกับในเรื่องของค่าเงินยูโรบ้างเล็กน้อยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วดังนั้นก็จะกระทบต่อเนื่องมาถึงในเรื่องของราคาทองคำเองแต่ว่าตอนนี้ถ้าให้น้ำหนักเนี่ยก็ยังให้น้ำหนักของทางฝั่ง สหรัฐอเมริกามากกว่า แล้วก็อย่างล่าสุดเอง ตอนนี้คือตัวสำคัญเนี่ยจะเป็นเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเองทางกลุ่ม โอเปก ก็ได้มีการผลิตน้ำมันเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เพื่อต้องการที่จะลดการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันเอง อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วยเหมือนกันที่กดดันทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงค่ะ
อืม อืม ค่ะ ทาง YLG มีมุมมองว่าสัญญาณทางเทคนิคของราคาทองคำจะฟื้นตัวบ้างไหมคะ
ถ้าเราดูตามสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยทาง YLG มองว่าถ้าหลุดแนวที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
โอกาสที่จะย่อลงไปจนถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
และล่าสุดเองวันจันทร์นี้มีโอกาสที่ทาง ซี เอ็ม อี หรือว่าทางเอ่อ Gold Future ของที่สหรัฐอเมริกาเองจะมีการปรับเพิ่มเอ่อ margin หรือว่าเงินหลักประกันขั้นต้นโดยที่จะเพิ่มกับกลุ่มที่เป็นเอ่อ
ค่ะ
non hedge นะคะ ก็คือกลุ่มที่ลงทุนเพื่อการเก็งกำไร โดยที่จะเพิ่มขึ้นทั้งหมดเอ่อประมาณสองเท่าได้ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะ
ค่ะ
เอ่อเพิ่มขึ้นในลักษณะของสินค้าที่เป็นทองคำด้วย หรือว่าสินค้าที่เป็นฟิวเจอร์ตัวอื่นด้วย
อืมค่ะ
ดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยส่งผลลบกับราคาทองคำ เพราะเป็นไปได้ว่าราคาสินค้า commodity ตัวอื่นอาจจะมีการปรับตัวลดลงรวมทั้งทองคำด้วย เพราะว่าต้องเพิ่ม margin ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วคุณนิพามองว่ายังไงคะว่าจะมีการถือครองทองคำข้ามสัปดาห์แบบนี้คะ คิดว่าแนะนำไหมคะ
แนะนำว่าถ้านักลงทุน
ค่ะ
ที่ต้องการ stop loss นะคะ ป้องกันความเสี่ยง แนวที่สำคัญคือที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ถ้าหลุดแนวนี้ลงไปแล้วเนี่ยโอกาสในการปรับตัวลงต่อของราคาทองคำยังมีอยู่นะคะแต่ว่าถ้าไม่หลุดก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปเทส
ค่ะ
ก็ยังจะอยู่ในกรอบที่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จนถึงกรอบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ดังนั้นก็ยังแนะนำให้ซื้อขายตามกรอบไปก่อน ไม่แนะนำให้ไม่แนะนำให้ถือระยะยาวนะคะ
อืม
แต่ว่าอย่างถ้าเพราะว่าเรามองแต่ว่าถ้าเรามองในเรื่องของพวกกองทุนเองเนี่ย
ค่ะ
กองทุนเองก็ค่อยๆเริ่มทยอยสะสมในการรูปแบบที่ถือทองคำเป็นระยะยาว แต่ว่าเรามองว่าอาจจะยังมีความเสี่ยงเกินไป
ค่ะ
เพราะว่าในตอนนี้เองลักษณะของราคาทองคำเองก็ยังเป็นไซด์เวย์ค่ะ
อืม ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณนิพามากนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือข้อมูลข่าวสารที่รายการ Market Mover นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นติชมรายการค่ะ ผ่านเว็บไซต์